อาตมาว่าหลวงพ่อธรรมชัยโยสุดยอดของพระว่างั้นเถอะท่านทำได้ดีมากท่านเป็นผู้มีเมตตาถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาที่อาตมาได้ไปพบเจอกับวัดพระธรรมกาย อาตมาบวชครั้งแรกครั้งเดียวตอนนี้ยี่สิบหกพรรษาก็จะอยู่เป็นพระในพระพุทธศาสนาจนชีวิตจะละจากโลกอาตมาก็พยายามสร้างแต่คุณงามความดีที่ไหนเป็นแบบอย่างที่ดีเราก็เอามาปฏิบัติเสริมต่อไปเรื่อยที่นี่ก็จะจัดงานปฏิวัติทุกๆปีก็มีพระสงฆ์ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ญาติโยมก็ หกสิบเจ็ดสิบ ร้อยกว่าชีวิตหน้าพรรษานี่ก็พาพระไหว้พระสวดมนต์ไม่เคยขาดต้องระเบียบเรียบร้อยทำวัดเช้าวัดเย็นให้พร้อมกันวันพระญาติโยมจะมาปฏิบัติถือศีลเหมือนกันเห็นชุดขาวนี่ก็มีแรงถึงจะเจ็บไม่สบายก็พาโยมทำวัดไม่ขาดตกบกพร่องก็จะนำมาปฏิบัติตามแบบอย่างของวัดพระธรรมกายในพรรษาโยมก็มาจำศีลพอสมควรอาตมาก็เคยบอกกับญาติโยมว่าตอนนี้อาตมาอยู่ได้เพราะโยมข้าวโยมก็นำมาถวายปัจจัยก็เป็นปัจจัยของโยมอาตมาก็ไม่มีอะไรมีแต่ตัวเท่านั้นที่จะพาญาติโยมปฏิบัติได้ก็ปลื้มใจที่โยมก็เข้าวัดเข้าวา
ได้มีโอกาสไปอบรมวาสกวากาแก้วที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภออรัญประเทศผมฟังพระคุณเจ้าที่ท่านบรรยายสอนธรรมะท่านสอนธรรมะได้ดีแล้วก็มันรู้สึกซาบซึ้งเกี่ยวกับทอดกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยโดยหลวงพ่อธรรมชโยท่านเห็นความสำคัญของวัดอยากให้วัดทั่วประเทศได้กฐินนอกจากจะไปฝึกอบรมขั้นตอนต่างๆเพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้ในวัดทุกวันนี้คนบวชน้อยหายากหลวงพ่อธรรมชโยท่านเล็งเห็นคุณค่าความสำคัญของวัดอย่างน้อยมีพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดอยู่สักห้ารูปท่านถึงจะให้กฐินนี้มามาทำให้วัดในชนบทได้มีปัจจัยถือว่าช่วยวัดได้เยอะมากเลยพระที่อยู่ในวัดจะได้ไม่ลำบากท่านอยากให้ศาสนาพุทธยังคงอยู่เป็นนานๆ
อยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับพระพุทธศาสนาก็จะช่วยดูแลความสะอาดว่าวัดเนี่ยไม่เป็นระเบียบตรงไหนถึงเวลาเราก็ช่วยกันเก็บนัดกันมาก็มาทำด้วยความเต็มใจเวลามีงานมีการที่วัดไปช่วยกันหลายๆคนมันก็ทำให้งานเร็วขึ้นพระครูก็มีคนช่วยวัดก็สะอาด
นอกจากผมเป็นผู้นำชุมชนอาสามาทำไวยาวัจกรวัดแล้วก็มัคคทายกไม่ว่าจะเป็นงานในชุมชนเกี่ยวกับศาสนพิธีก็ได้เข้ามาช่วยแรกๆเรามาช่วยแรงก่อนมาแบ่งเบาภาระให้กับพระคุณเจ้าไม่ทอดทิ้งวัดพระท่านก็ happy ท่านมีความสุขท่านก็จะอยู่กับเรานานอย่างน้อยก็มาช่วยให้กำลังใจกับทางพระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่ที่วัดให้ท่านมีเวลาศึกษาธรรมท่านก็จะสามารถมาพัฒนาตัวเองท่านจะมีความสุขมากแล้วก็มีพระพุทธศาสนามีวัดเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราอยู่แล้ว หลายๆคนที่เข้ามาจุดหมายเดียวกันก็คืออยากจะทำบุญเราได้เข้ามาช่วยพัฒนาบ้านวัดชุมชนเราก็อยากทำให้มันเต็มที่พอได้มาทำตรงนี้รู้สึกว่ายิ่งรักวัดมากขึ้นแล้วก็ตอนเนี้ยปัญหาชายแดนบ้านเมืองเกิดสงครามคนจะไม่กล้าเข้ามาทำบุญคนทำบุญก็จะน้อยแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ต้องเก็บเงินเก็บทองไว้เป็นหลักทีเนี้ยทางวัดพระธรรมกายมีโครงการกฐินทั่วไทยมาช่วยเหลือให้แต่ละวัดได้ปัจจัยมาทนุบำรุงศาสนาได้เยอะ
ปีนี้หลวงพ่อก็ให้กฐินมาเป็นปีที่สามแล้วกราบขอบพระคุณความเมตตาที่หลวงพ่อให้ถ้าไม่มีหลวงพ่อไม่มีกฐินลงวัดป่าไร่พอได้กฐินหลวงพ่อมาพวกเราก็ปลาบปลื้มใจมาก
มันหาไม่ได้นะที่จะมีการทอดกฐินทั่วประเทศไทยเราทั้งโลกนี้อาตมาคิดว่าคงจะมีแต่เฉพาะหลวงพ่อแค่นั้นเองเป็นผู้ให้มีแต่ความเมตตาอุปถัมภ์วัดวารามของเราเงินส่วนนี้ที่ได้มาก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ก็ได้ปัจจัยของหลวงพ่อมาร่วมสมทบสร้างศาลาไปมันก็จะได้เรียบร้อยเห็นศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายมานี่ก็เป็นปลื้มมีปิติยินดีที่ได้เห็นชุดขาวมาในวัดว่างั้นเถอะ ก็ขอกราบถวายความเคารพหลวงพ่อธรรมชัยโยผู้มีแต่ให้หลวงพ่อธรรมชัยโยสุดยอดของพระว่างั้นเถอะท่านทำได้ดีมากท่านเป็นผู้มีเมตตาเป็นบุญเป็นวาสนาของทางวัดป่าไร่ที่อาตมาได้ไปพบเจอกับวัดพระธรรมกายที่หลวงพ่อท่านได้อนุเคราะห์ให้ศิษยานุศิษย์มาถวายผ้ากฐินในปีนี้ขอบพระคุณหลวงพ่ออย่างหาไม่ได้สักวันหนึ่งอาจจะมีบุญวาสนาจะได้ไปกราบหลวงพ่อสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อยู่กับพระพุทธศาสนาต่อไปจนชีวิตจะหาไม่นะหลวงพ่อเนาะ